ซึ่งสารเติมแต่งที่ผมพูดถึงนะครับ คือนี่เลยครับ สารเติมแต่งเครื่องยนต์จาก Liqui Moly สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของดีต้องโดนกับผมก้อง Motofiix นะครับ วันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับสารเติมแต่งเครื่องยนต์นะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าการขับขี่ช่วงนี้ไม่ราบลื่น เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก เครื่องยนต์สะดุด หรือว่ากินน้ำมันมากกว่าปกติเนี่ยคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยให้การขับขี่ของคุณกลับมาราบลื่นอย่างแน่นอนครับ โดยตัวแรกนะครับผม Liqui Moly โฟร์ ที Additive Shooter ซึ่งตัวนี้เป็นน้ำยาล้างหัวฉีด ก็จะมีหน้าที่ในการทำความสะอาดหัวฉีดมอเตอร์ไซค์นะครับผม แล้วก็ขจัดคราบสิ่งสกปรกภายในระบบเชื้อเพลิงนะครับผม และเมื่อหัวฉีดของคุณเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ย การประหยัดน้ำมันของคุณเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และตัวต่อมานะครับผมนี่เลยครับ Engine Flush Shooter หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นน้ำยา flushing นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยก็จะช่วยลดคราบเขม่าภายในเครื่องยนต์นะครับ ช่วยลดการสึกหรอ แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ รถคันไหนเนี่ยที่เวลาขับขี่และชอบมีเสียงเนี่ยตัวนี้สามารถช่วยคุณได้เยอะเลยครับ ซึ่งการใช้งานของตัวนี้นะครับผมก็ง่ายๆ เช่นกันนะครับ เพียงแค่เติมน้ำยาตัวนี้นะครับผมก่อนที่จะเปลี่ยนน้ำมัน